สวัสดีครับวิดีโอนี้จะแนะนำถึงคุณสมบัติของป้ายแสดงผลในซีรีส์ 4212L เนี่ยนะครับ ซึ่งจะเป็น ป้าย LED แบบ Dot Matrix ขนาด ความสูงเนี่ย 16 dot แล้วก็ความยาวทางด้านความกว้างนี้ 64 dot pixel นะครับ เป็นขนาด P10 นะครับ ระยะ pitch 10 มิลลิเมตรสามารถแสดงผล ใน รูปของ RGB Color นะครับ เป็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินต่างๆเนี่ย สามารถผสมสีกันได้ 7 สีอย่างนี้นะครับ มีออกแบบมาให้สำหรับการแสดง ผลในรูปของฟังก์ชัน ลูปข้อความนะครับ โดย สามารถที่จะกำหนด message ได้ทั้งหมด 10 message แต่ละ message หรือข้อความเนี่ยครับ สามารถแสดงผลได้ 20 ตัวอักษรนะครับ ตัวนี้จะเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับการนำไปประยุกต์ใช้งานในเรื่องของการแสดงผลค่า process variable หรือค่าข้อมูลที่อยู่ในกระบวนการการผลิต ไม่ว่าจะเป็นค่าพารามิเตอร์ใด ๆ อย่างเช่นตัวอย่างอุณหภูมิ ความชื้น CO2 อัตราการไหลต่างๆนี้นะครับ ซึ่ง รูปแบบของ ข้อมูลที่จะใช้การแสดงผลเนี่ย เราสามารถจะสื่อสารกันด้วยโปรโตคอล Modbus RTU ที่เป็น RS485 ทำการ write data เข้าไปเป็นชุดๆๆไว้นะครับ จากนั้นตัวชุดแสดงผลหรือป้ายชุดนี้ก็จะทำการอ่าน message แต่ละอันมาทำการวนขึ้นมาแสดงผลให้โดยที่เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมในการวนลูปแสดงผลเองนะครับ เราเพียงแค่ ทำหน้าที่ในการ เตรียมข้อมูลของการแสดงผลไว้เท่านั้นเองครับ รวมถึงตรงนี้ก็ยังมีเรื่องของ ฟังก์ชันการเลื่อนข้อความอัตโนมัติเมื่อข้อมูลเกินขอบเขตการแสดงผลอย่างที่เห็นนี่นะครับ โดยปกติก็จะแสดงได้ประมาณ 8 ตัวอักษรนะครับ ข้อมูลที่ยาวเกินกว่านั้น ก็จะถูก shift เลื่อนไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ รูปแบบการแสดงผลต่างๆนะครับ การเปิดปิดหน้าจอมีการเลือก Font ได้ 2 ขนาดนะครับ มีเล็กกับใหญ่ แล้วก็การแสดงผลแบบชิดขอบซ้ายชิดขอบขวา หรือการกำหนดค่าความสว่างเนี่ยสามารถที่จะ ปรับ adjust ได้ทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ จะได้สาธิตถึง วิธีการในการทำงานของแต่ละโหมดแต่ละฟังก์ชันไว้ให้ดูในวิดีโอถัดไปนะครับในเรื่องของการสั่งซื้อก็สามารถที่จะระบุเป็นแรงดันไฟ 220 โวลต์หรือ 24 โวลต์ DC ได้นะครับ